รถคันนี้นะเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับวิ่งน้อยมากๆเลยชุดแต่งรอบคันนะของ Fratino นะเป็นล้อ RPF 1 นะครับขอบ 18 นะยางปี 2021 เลยนะสภาพพร้อมใช้เลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับช่วงรีวิวรถนะฮะตอนนี้ถึงคิวเจ้าตัวรถกระบะ 4 ประตู Hilux Revo 2.4 E Plus นะครับ Double Cab Prerunner ปี 2019 นะครับและที่สำคัญนะรถคันนี้นะเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับวิ่งน้อยมากๆเลยนะตัวรถเนี่ยจัดเต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุดแต่งรอบคันนะของ Fratino นะครับล้อนะเป็นล้อ RPF 1 นะครับขอบ 18 นะยางปี 2021 เลยนะสภาพพร้อมใช้เลยนะครับสภาพตัวรถคันนี้นะครับสีนะเดิมๆทั้งคันเลยนะสวยๆเดิมๆน้องๆป้ายแดงนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม โครงสร้างสภาพสีผิวตรงบริเวณฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถคันนี้นะครับสวยๆ clean ๆเลยนะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะโหนกจมูกนะครับตรงบริเวณฝากระโปรงนะตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Fratino นะครับติดมาได้อย่างแบบลงตัวเลยนะครับจุดต่อมานะครับหล่อไม่แพ้กันนะฮะนั่นก็คือบริเวณกระจังหน้านะครับเป็นสีดำนะขอบเป็นสีดำตัดด้วยกับโลโก้รีโวสีแดงนะครับได้อย่างดุดันเลยนะฮะไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ไฟ daylight นะครับตรงบริเวณไฟหน้าฝั่งแถบซ้ายนะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะใช้งานได้ปกตินะครับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไฟ daylight นะครับแล้วก็ไฟด้านหน้านะฝั่งแถบขวานะครับก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับไฟทั้งสองข้างเป็นโปรเจคเตอร์นะครับใช้งานได้ปกติติดทุกหลอดทุกดวงนะครับจุดต่อมานะครับนั่นก็คือบริเวณนะครับกันชนด้านล่างนะครับเป็นชุดแต่งของ Fratino เช่นกันนะครับโอ้โหอันนี้แบบดุดันเลยนะดำแดงตัดกันนะไฟตัดหมอกนะฝั่งแถบซ้ายนะฮะไม่มีรอยแตกร้าวนะไฟตัดหมอกฝั่งแถบขวาก็ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะครับสภาพโครงสร้างสีผิวด้านหน้าตัวรถก็จะประมาณนี้นะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณหัวเก๋งฝั่งแถบซ้ายกันนะครับเปิดประตูออกมานะครับเม็ดอาร์คนะตรงบริเวณขอบสันตรงประตูต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแพนกล้องเลยจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณกาวนะฮะตะเข็บนะตรงบริเวณข้างๆประตูตรงนี้นะจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับจุดต่อมานะฮะนั่นก็คือบริเวณน็อตนะฮะตรงบริเวณแก้มนะต้องไม่มีรอยประแจขันนะครับตามที่ผมแทรกภาพเลยนะจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณวงกบตรงประตูนะดึงยางกระดูกงูออกมานะครับเป็นโอเปนอาร์คอยู่ครบถ้วนนะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะครับจุดต่อมานะฮะสำคัญมากเลยนะนั่นก็คือบริเวณขายึดตรงประตูด้านหลังนะครับตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างตรงที่ผมแทรกภาพไปดูนะต้องไม่มีรอยประแจขันนะสภาพต้องเดิมๆแบบนี้นะครับจุดต่อมานะฮะนั่นก็คือบริเวณประตูด้านหลังฝั่งแถบซ้ายนะครับก้มนะฮะเม็ดโอเปนอาร์ตรงนี้ต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะครับกาวนะฮะตรงบริเวณของสันตรงประตูจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะฮะตามที่ผมแพนกล้องเช่นกันนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณวงกบตรงประตู ด้านหลังฝั่งแถบซ้ายนะครับเม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบเช่นกันนะครับตามที่ผมแผ่นกล้องเลย จุดต่อมานะครับนั่นก็คือบริเวณเม็ดอาร์คตรงกาบกระบะฝั่งแถบซ้ายนะครับต้องอยู่ครบนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างหลักตรงฝั่งแถบซ้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณหัวเก๋งฝั่งแถบขวากันนะครับเปิดประตูออกมานะครับเม็ดอาร์คตรงนี้ต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแผ่นกล้องเลยนะครับจุดต่อมานะกาวตรงขอบสันตรงประตูจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะ ตามที่ผมแผ่นกล้องอีกเช่นเคยนะครับจุดต่อมานะฮะนั่นก็คือบริเวณน็อตนะฮะตรงแก้มนะต้องไม่มีรอยประแจขัดนะครับตามที่ผมแทรกภาพไปดูเลยนะครับยางกระดูกงูนะดึงออกมานะครับตรงวงกบนะเม็ดโอเม็ดอาร์คนะต้องอยู่ครบนะ ตรงบริเวณวงกบตรงประตูฝั่งแถบขวาด้านหน้านะครับ จุดต่อมาสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนั่นก็คือบริเวณนะฮะสติกเกอร์นะครับลมยางอะไรพวกนี้ต้องอยู่ครบนะเดิมๆจากตัวรถนะฮะจุดต่อมานั่นคือบริเวณขายึดนะฮะด้านบนด้านล่างนะฮะตรงบริเวณตรงประตูฝั่งด้านหลังนะฮะตรงฝั่งแถบขวานะขายึดตรงนี้ต้องไม่มีรอยประจายขัดเช่นกันนะครับสภาพเดิมๆต้องเป็นแบบนี้นะตามที่ผมแทรกภาพไปดูนะครับจุดต่อมานะครับเปิดประตูออกมานะครับเม็ดอาร์คนะฮะต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแผ่นกล้องเลยนะครับประตูด้านหลังนะกาวตรงนี้จิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับทั้ง4บานเลยผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะกาวทั้ง4บานจิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะฮะตามที่ผมแผ่นกล้องอีกเช่นเคยนะครับจุดต่อมานะครับนั่นก็คือบริเวณวงกบตรงประตูนะครับดึงยางกระดูกงูออกมานะครับเป็นโอเม็ดอาร์คต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแผ่นกล้องอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักตรงบริเวณกระบะนะกับกระบะนะครับตรงฝั่งแถบขวานะครับเป็นโอเม็ดอาร์คด้านบนตรงนี้นะตรงถึงด้านล่างนะต้องอยู่ครบนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างหลักนะตรงบริเวณหัวเก๋งฝั่งแถบขวานะครับแล้วก็กระบะนะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณฝาท้ายกันนะครับเปิดฝาท้ายออกมานะครับจุดแรกเลยนะนั่นก็คือบริเวณกาวตรงนี้นะฝั่งซ้ายฝั่งขวานะผมขอเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะครับกาวตรงนี้จิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะตามที่ผมแผ่นกล้องนะกาวตรงบริเวณฝั่งขวานะครับตรงนี้จิ้มนิ่มๆก็ต้องเป็นรอยเล็บเช่นกันนะครับทั้งสองฝั่งต้องนิ่มๆเหมือนกันนะฮะแล้วก็ต้องเป็นรอยเล็บด้วยนะครับด้านในก็เหมือนกันนะก็จะมีกาวตรงนี้นะตามที่ผมแผ่นกล้องนะจิ้มนิ่มๆก็ต้องเป็นรอยเล็บนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณนะกาบกระบะฝั่งแถบขวานะครับตรงนี้เม็ดอาร์คนะต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแผ่นกล้องเลยนะครับจุดต่อมานะครับนั่นก็คือบริเวณนะกาบกระบะฝั่งแถบซ้ายนะตรงนี้เม็ดอาร์คนะก็ต้องอยู่ครบเช่นกันนะครับตามที่ผมแผ่นกล้องนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างหลักตรงบริเวณด้านท้ายตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมอ๋อลืมบอกไปนะฮะตรงนี้มีกล้องด้วยนะครับอย่าเอาอะไรมาแปะนะฮะเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณนะฮะโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมโครงสร้างสภาพสีผิวนะครับตรงบริเวณแก้มนะครับประตูนะครับประตูด้านหลังนะฮะแล้วก็กระบะตรงฝั่งแถบซ้ายทั้งแถบเลยนะสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยๆนะแต่อาจจะมีพวกรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับตามภาษารถใช้งานนะฮะจุดต่อมาตรงบริเวณแก้มสติกเกอร์ FAUSTINO นะครับตัดด้วยกับตัวรถสีดำได้อย่างลงตัวเลยนะครับจุดต่อมานะตรงบริเวณกระบะนะครับสติกเกอร์ Prerunner นะครับติดครบนะตัวนี้เป็นตัวสูงนะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับเป็นตัวสูงนะสภาพตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับตรงบริเวณโครงสร้างหลักนะสีผิวตรงบริเวณฝั่งแถบซ้ายนะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมโครงสร้างสภาพสีผิวนะครับตรงบริเวณแก้มประตูด้านหน้าด้านหลังแล้วก็กระบะนะครับสภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยๆ clean ๆนะแต่อาจจะมีพวกรอยขนแมวนะครับเล็กน้อยนะครับตามภาษารถใช้งานนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ นะครับจุดต่อมานะครับแก้มเหมือนกันนะสติกเกอร์ Fantino เหมือนฝั่งแถบซ้ายเลยนะครับตัดได้กับตัวรถได้อย่างลงตัวนะครับสติกเกอร์ Prerunner ตรงบริเวณกระบะอยู่ครบถ้วนนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างสีผิวตรงฝั่งแถบขวานะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมโครงสร้างสภาพสีผิวนะครับตรงบริเวณด้านหลังตัวรถนะก็สวยๆ clean ๆเลยนะตามที่ผมแพนกล้องเลยนะครับจุดต่อมานะครับไฮไลท์เลยนะรีโวนะครับอักษรสีแดงนะครับชุดแต่ง Fantino นะมองไกลๆนี่ถือว่าดุดันมากๆนะครับมือเปิดนะเป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับกล้องด้านหลังด้วยนะครับ Hilux นะฮะโลโก้นะครับแล้วก็โตโยต้าฝั่งแถบขวาแล้วก็แถบซ้ายนะครับอยู่ครบถ้วนเช่นกันนะครับจุดต่อมานะครับไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือบริเวณกันชนนะครับทั้งสองข้างเลยนะคุณจะเจอกับสติกเกอร์สีแดงนะครับตัดกับตัวรถสีดำได้อย่างลงตัวนะอันนี้ก็เป็นชุดแต่งนะสเกิร์ตรอบคันเช่นกันประมาณนี้นะของ Fantino นะครับไฟท้ายนะฝั่งแถบขวานะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะไฟท้ายฝั่งแถบซ้ายก็ไม่มีรอยแตกร้าวเช่นกันนะครับไฟทั้งสองข้างใช้งานได้ปกตินะครับติดทุกหลอดทุกดวงนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างสภาพสีผิวด้านหลังตัวรถนะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับสภาพภายในห้องเครื่องนะครับพร้อมฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไมค์นะครับไปจ่อใกล้ๆนะครับเพื่อให้ฟังเสียงเครื่องกันแบบใกล้ชิดนะครับ เสียงเครื่องปกติดีนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับนั่นก็คือบริเวณคานหน้านะครับแล้วก็โครงสร้างหลักตรงภายในห้องเครื่องนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพโครงสร้างหลักนะฮะตรงบริเวณคานหน้าตัวรถกันนะครับเดี๋ยวผมจะขอเริ่มจากฝั่งแถบซ้ายก่อนแล้วกันนะอักษร L นะเล็บนะฝั่งแถบซ้ายอยู่ครบนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณโครงแขนนะฝั่งแถบซ้ายนะครับเม็ดโอเมนอาร์คอยู่ครบเช่นกันนะสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับแผ่นเพจมกนะตรงบริเวณโครงแขนฝั่งแถบซ้ายต้องอยู่ครบนะตามที่ผมแผ่นกล้องเช่นกันนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณโครงแขนนะครับนะฮะคานหน้านะฝั่งแถบขวานะคานหน้าฝั่งแถบขวานะครับอักษร R อยู่ครบเช่นกันนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณโครงแขนฝั่งแถบขวานะครับเป็น open arc อยู่ครบนะตามที่ผมแผ่นกล้องเลยนะครับจุดต่อมานั่นก็คือบริเวณฝากระโปรงนะครับขายึดฝากระโปรงฝั่งแถบขวานะครับน็อตตรงนี้ต้องไม่มีรอยประจายขันนะสภาพเดิมๆเลยนะครับขายึดนะตรงบริเวณฝากระโปรงฝั่งแถบซ้ายตรงนี้ก็ต้องไม่มีรอยประจายขันเช่นกันนะครับสภาพเดิมๆนะกาวนะเหมือนประตูนะเหมือนทุกอย่างเลยฝาท้ายนะตรงนี้จิ้มนิ่มๆต้องเป็นรอยเล็บนะครับตามที่ผมพันกล้องนะสติกเกอร์นะครับต่างๆนะข้อควรระวังตรงฝากระโปรงอยู่ครบนะเดิมๆจากโรงงานนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับแผงกันความร้อนสภาพใหม่ๆเลยนะไม่มีรอยยุ่นไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบริเวณโครงสร้างหลักตรงบริเวณด้านหน้าตัวรถนะเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับผม ดูรีวิวสภาพตัวรถเสร็จกลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเด็ดๆให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับราคารถคันนี้นะอยู่ที่ 695,000 บาทนะครับเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับฟรีจัดฟรีโอนประกันภัยนะครับแล้วก็ฟรีภาษีพรบนะครับอันนี้เราแถมให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับลูกค้านะฮะที่อยู่ไกลนะและทีนี้ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถคันนี้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีบริการในเรื่องของไฟแนนซ์นอกสถานที่ด้วยนะอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวไฟแนนซ์วิ่งไปหาคุณถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเราก็จะเอารถคันนี้ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองนะแล้วก็เช็คระยะที่ศูนย์บริการโตโยต้าให้ด้วยนะครับจะได้สบายใจหายห่วงนะตอนออกรถนะยังไม่พอแค่นั้นนะครับฟรีนะฮะขัดเคลือบสีผิวสปาเคลือบแก้วนะครับแล้วก็สปาภายในห้องเครื่องห้องโดยสารนะครับพร้อมฉีดน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนะครับภายในห้องโดยสารด้วยนะครับจะได้ปลอดภัยหายห่วงนะสำหรับลูกค้าที่รับรถคันนี้ไปดูแลต่อนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ซื้อเป็นเงินสดนะหรือว่าจัดไฟแนนซ์ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ทีเนี้ยไม่สะดวกเดินทางมารับรถคันนี้ด้วยตัวเองนะแล้วก็มีบริการในเรื่องของพงศกรกู๊ดคาร์เดลิเวอรี่ให้ด้วยนะครับอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ขึ้นถาดสไลด์ของเรานะแล้วก็ไปส่งคุณถึงหน้าบ้านเลยนะครับรถสวยอยู่ไม่นานนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาในเบอร์หรือ ID Line ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะรถคันนี้นะฮะเรารับประกันโครงสร้างหลักนะฮะไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อและเครื่องเลขซีนะครับรถทุกคันในร้านเราโอนทะเบียนรถได้ปกติสบายใจหายห่วงนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปของเราจนจบนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง YouTube Channel นะ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง TikTok Channel นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย